เอาละค่ะ และกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับซีรีส์นี้นะคะ การเดินทางของลุงแถวบ้านนะ
The following contest is scheduled for one fall. Introducing first, from Tokyo, Japan, weight 236 pounds. He is the IWGP World Heavyweight Champion, Kazuchika Okada!
คาซูชิกะโอคาดะนะฮะออกมาก่อนนะจากโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะฮะเป็น แชมป์โลกเฮฟวีเวท IWGP คนปัจจุบันนะฮะ ได้แชมป์ด้วยการเอาชนะทางด้านของ Jay White ไปได้นะฮะในศึก Wrestle Kingdom นะของสมาคม New Japan Pro Wrestling นะฮะ ใครได้ดูกันบ้างสนุกมากเลยนะ วันนี้นะฮะโอคาดะจะมา เจอกับ ลุงคนหนึ่งนะฮะที่อยู่มา8ปีนะที่เรารู้กันดีนะเจ้าของซีรีส์นี้นะเจ้าของซีรีส์ การเดินทางของลุงแถวบ้านนะ และน่าจะ ซีรีส์นี้น่าจะยาวนานนะจนกว่าลุงแกจะไปนะถึงจะเลิกทำนะ เอาให้มันสมศักดิ์ศรีหน่อยใช่ไหมอยู่มาตั้งนานเนอะ มาแล้วค่ะเจ้าของซีรีส์นะออกมาแล้วนะ
And his opponent from Bangkok, Thailand, Prayut John Rocha.
นะฮะจากกรุงเทพประเทศไทยของเรานี่เองนะฮะ ลุงแถวแถวนี้นะฮะ ที่เราเห็นหน้าเห็นตากันทุกเมื่อเชื่อวันนะ เมื่อก่อนแกก็ออกทีวีทุกคืนวันศุกร์ตอนเย็นๆนะประมาณ6 7 6 โมง 1 ทุ่มนะ2 ทุ่มก็มีนะ รายการที่เรตติ้ง ดีเลยทีเดียวนะเพราะว่าฉายทุกช่องเลยนะ ไม่ให้ดีได้ยังไงล่ะใช่ไหมนะ เอาละฮะ การต่อสู้ของทั้งสองคนนี้กำลังจะเริ่มนะฮะ เริ่มได้กำหนด20นาทีนะ1ยก20นาทีเตะก่อนเลยนี่นะปัดได้มา Headlock Takeover นี่นะใส่ Headlock เข้าไปรัดเข้าไปรัดเข้าไป กระทืบหน้าไปทีหนึ่งมานี่ อุ้ยหลบได้นะแหม กระทืบเอาหลบได้เหมือนกันเว้ยมาโดนเตะสกัดโดยลุง จับเหวียงเข้า turnbuckle อะไรเล่าฮะทะลึ่งไงฮะ อย่าทะลึ่งหน้าอุ้ยต่อยเข้าไปนี่เนี่ยเตะแล้วก็ DDT จับมาดึงแขน okada นะ okada นี่เหมือนจะตัวใหญ่กว่าเล็กน้อยนะเตะเข้าไปนั่นแหละ ฮะเป็นถึงแชมป์โลกอุ้ย ยังไงมาจับเหวียงข้ามเชือก แล้วก็ทุบ dropkick ตกเวทีลงไปนะ okada จับมาดึงแขนอีกแล้วนะฮะลุงแถวบ้านนะ <laughs> เอาละ จับเหวี่ยงอัดบันไดเหล็กเอาดิ คนดูสะใจกรรมการนับ2นะ จับมาเหวี่ยงอัดกับรั้วเหล็กนะ ทิ้งขาลงไป <laughs> โอ้ยเด็กๆยืนเชียร์นะ มานี่ นับ4แล้ว จับเหวี่ยงอัดบันไดเหล็กอีกแล้วนะ เอาให้คุ้มค่าคุ้มราคากับที่อยู่มา8 ปีนะ นะ เหวี่ยงไปทางโน้นนะล้ม ลงไปกับพื้นอ่ะ กรรมการอ้าวขึ้นมาข้างบนได้แล้วเอ้ยไปตีข้างล่างทำไมมา เหวี่ยงขึ้นมาข้างบนเวทีแล้วก็ กระแทกน้ำหนักลงไปที่แขนนะ okada เตะหลังลุงแถวบ้านอุ้ยเจ็บ <laughs> เจ็บเหรอ ฮะ คนอื่นเขาเจ็บช้ำน้ำใจเพราะมึงเยอะแยะฮะอีห่านี่ลุกมา จับลากคอนะ เอามาพิงเชือกไว้ แล้วก็โดนเสยตกเวทีอีกแล้วนะ okada โอ้โห ยังไงดีอ้าวกลับขึ้นมา อุ้ย chop ไม่โดนมานี่อัด uppercut เข้าไป บล็อกได้ตุยทองนะ okada ยังไงดีจับมาอ้าวอ้าวเสร็จเลย Tombstone Piledriver นำร่องแล้วกด นับไม่ได้ค่ะติดเชือก นะ okada จับลุงขึ้นมาตบเข้าไป Knife Edge Chop เอาแจ็บไม่โดนเมื่อกี้มานี่ จับแบกขึ้น แล้วก็ Death Valley Driver กด ไม่ได้ค่ะติดเชือกอีกแล้วนะแม่ okada บอกอะไรวะติดเชือกอีกแล้ว <laughs> จับขึ้นมา เอาแบกอีกทีนึง แล้วก็ backbreaker กระทืบหลบได้วิ่งมาโดน flapjack จับขาโดนถีบออกไปแม่ ทุบ ลงไปอีกทีนะแม่ลิ้นพันเมื่อกี้ขออภัย มาจับเหวียงเด้งเชือกแล้วก็จับแบกดิ้นหลุด ผลักออกไป นี่เนี่ย โดนเตะสกัดโดย okada มานี่จับเหวียงเข้า turnbuckle แล้วก็โดนศอกสวนกลับออกมานะ uppercut อีกทีนึง มานี่จับอ้าวจะพาไปไหนไม่ไปเว้ย ไม่ไปเว้ยฮะมึงนั่นแหละต้องไปไอ้เหี้ยอยู่มาตั้ง8 ปีแล้วเตะเข้าไป มาโดนเตะสกัดคืนอ้าว ตบใครว่าไม่โดนไหมนี่นะโดนนะ lariat ลงไป lariat ลงไป มุดหลบแล้วก็ back kick ลงไปหนึ่งที กระทืบแขนเอา มาลุกมานี่โดนศอกปะโถเอ้ยเอาล่ะมาเอาโดนสวนจับ เฮ้ย air raid neckbreaker อ่ะเตรียมตัวเผด็จศึกนะ okada จะ Rainmaker แล้วนะจะเผด็จศึกแล้ว มา เฮ้ย Rainmaker นะฮะเรียบร้อยกดทันทีเอากรรมการนับเร็ว1 2ยังไม่ได้นะฮะโอ้ย ฮะทำไมไม่3อ่ะครับ okada บอก อ่ะขออีกทีหนึ่ง ขออีกทีหนึ่งฮะเอาให้หนำใจเอาให้สาสมมาเอายังไงยังไงเอาปะโถ เมื่อกี้มึนเล็กน้อยทุ่มข้ามสะโพกลงมาเอาละ okada จะใส่อีกหนึ่งทีนะ จะปิดบัญชีอีกหนึ่งครั้งนะจะได้ไหมคราวนี้เมื่อกี้ว่า นับได้แค่2โดนศอกกลับมาแม่ แล้วก็เอ้าจ่า DDT ไม่ได้โดนต่อยต่อยเข้าไปต่อยเข้าไป มา อ้าวจะ DDT มันก็ปะโถไม่ได้นะเตะเอาจับขาแล้วก็ Dragon Screw เอาละ okada จะปิดบัญชีนะคราวนี้ จะได้ไหมคราวนี้ลุกขึ้นมาเร็วๆไอ้ฮาเร็ว Rainmaker นะฮะเรียบร้อยกดทันทีนับ1 2 3เรียบร้อยค่ะโอ้โห
The winner of this match, Kazuchika Okada.
คาซูชิกะ okada นะฮะเอาชนะไปได้ในแมตช์นี้นะฮะแม่จะขอซีรีส์นอนบอกกระแตตุยอยู่นั่นนะโอเค แล้ววันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้ากับซีรีส์การเดินทางของลุงแถวบ้านนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย